จากปกคลิปทุกคนอาจจะสงสัยว่ากุดนางใหญ่คืออะไร <What? S 1> กุดนางใหญ่เป็นชื่อแหล่งน้ําสําคัญของเมืองมหาสารคามมาตั้งแต่สมัยพระเจริญราชเดชเจ้าเมืององค์แรก oh. ซึ่งมาตั้งเมืองปีแรก oh. เมื่อพุทธศักราช2,408ที่เรียกแม่น้ํานี้ว่ากุดในภาษาถินอีสานกุดแปลว่าด้วนหรือสิ้นสุดต่อไปนี้จะเป็นการเข้าเนื้อหาตำนานเรื่องกุดนางใหญ่ จากนิทานพื้นบ้านกล่าวว่าครั้งโบราณที่บริเวณแหล่งน้ำนี้มีครอบครัวหนึ่งตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่มีแม่ลูกชายและภายหลังได้ลูกสะพ้ัยมาอยู่ร่วมกันอยู่มาวันหนึ่งลูกชายไปค้าขายทางไกลและแม่กับลูกสะภ้อยู่กันเพียงรำพังที่บ้านคืนหนึ่งแม่ผัวเกิดสังเกตว่าที่ห้องนอนของลูกสะภ้ จุดตะเกียงตลอดทั้งคืนซึ่งเป็นการกระทําผิดธรรมเนียมโบราณกล่าวคือเมื่อเข้านอนต้องดับตะเกียงแม่ผัวสงสัยจึงไปแอบดูว่าลูกสะพ้ทยทำอะไรอยู่ในห้องและเห็นว่าลูกสะพ้กยกำลังสาวใยไหมออกจากปากตัวเองมาม้วนเข้าฝักจึงเกิดความหวาดกลัวนึกว่าลูกสะภ้เป็นพูดผีปีศาจจึงนําความไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังคืนต่อมาแม่ผัวและเพื่อนบ้าน จึงมาแอบดูเพื่อจับผิดลูกสะพ้ยในที่สุดก็ได้จู่โจมเข้าไปในห้องขณะที่ลูกสะพ้ายกำลังสาวใยไหมออกมาจากปากจึงซักถามว่าเป็นใครมาจากไหนเป็นพูดผีปีศาหรือเปล่าทําให้ลูกสะพ้ยอับอายอย่างหนะักจึงหนีออกจากบ้านและกระโดดลงในลําน้ํานั้นหายไปเมื่อลูกชายกลับมารู้ความจริงว่าภรรยากระโดดน้ําตายณนทะี่แห่งน,นี้ก็เศร้าโศกเสียใจ เมื่อถึงคืนเดือนงายลูกชายจะไปนั่งริมน้ำแห่งนี้และจ้องมองในสายน้ำนานๆเข้าก็จะมองเห็นภรรยาในสายน้ำนั้นและสาวใยไหมออกมาจากปาก thank yeah. you